สวัสดียามค่ำครับ FC ทุกคน กล่าวสวัสดีนะจันด้วยนะครับ FC ติดตามกันมานาน ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ดูกันมาหลายปีแล้ว ไม่ได้กล่าวทักทายจำชื่อบ้าง จำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างครับ หรือจะเข้าไปพูดคุยใน Facebook ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง วันนี้มาออกหมึกครับ เมื่อคืนวานก็ออก วิ่งออกมาแล้วก็วิ่งเข้าครับ ทั้งแรบทั้งลั่นเลยวันนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วครับ หัวค่ำไม่มีหมึกเลยน้ำเชี่ยว4 ทุ่มตอนนี้ก็ทอดไปแล้วครับ2 ที ทีแรกได้ 6-7 ตัวครับทีที่2เกือบโล นี่ครับ จะวิ่งเข้าบ้านแล้วครับลองรีทอดดู เดี๋ยวไปดูหมึกทอดกันครับหมึกตกไม่มีตัวกินเลยนั่งตกตั้งกับ4ตอนเย็นครับเย็นๆถึง4 ทุ่มไม่มีกินเลยครับ เป็นหมึกทอดช่วงนี้น้ำไล่ครับน้ำเบียดน้ำกัน เดี๋ยวเราไปดูทอดหมึกกันครับ ไปดูทอดหมึกกันครับ มีตัวไหม ดูปลาหมึกกันครับทีนี้นี่ครับ มีไม่เยอะครับ 4-5 ตัว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเพิ่งครึ่งคืน เบ็ดก็ตกอยู่นะครับ ปลาไม่กินไม่รู้จะอยู่ได้ทั้งคืนหรือเปล่านะครับดูครับ มาคึมอีกแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ มาดูทอดไฟสว่างสว่างครับไม่ต้องรี มีครับหมึกแต่ไม่เยอะตัวสองตัว แต่ปากนี้12 ต่อครับหน้าตา1,200 มาดูทีนี้กันครับเห็นขึ้นหลายตัวอยู่ รวบตีนเสร็จแล้วใส่ห่วงครับ เกือบ10ตัวครับ นี่ครับปลาหมึกกล้วย อยู่ครับปลาอะไร ปลากดครับ หลังจากปลากดกินเบ็ดมาครับ อยู่ได้ไม่ถึงชั่วโมง เวลาประมาณ 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนครับ มาทั้งแลบทั้งลั่นเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่ามายังไง ดูแลบแปลบๆครับมาไหม นั่นครับ มีลั่นฮึมๆด้วย เดี๋ยวรู้ครับ ว่าจะมาไม่มา วิ่งถึงฝั่งแล้วครับ อยู่ได้แค่ครึ่งคืน ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครับ ทั้งแลบทั้งลั่นเลย ไม่อยู่แล้ว เข้าฝั่งดีกว่าครับ ปลอดภัยไว้ก่อน มาดูหมึกวันนี้ครับ ที่ได้ พอได้ทำกับข้าวครับ ปลาหมึกสัก 2 โลได้นี่ครับ แล้วก็มีปลากดหนึ่งตัว พอได้ทำกับข้าวครับ อยู่ได้แค่ครึ่งคืน ทั้งแลบทั้งลั่นเลยครับ ไม่อยู่แล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเปลี่ยนฤดูครับ จากฝนไปหนาว อากาศแปรปรวนครับ น้ำก็ไม่ดี ปลาตกไม่ค่อยกินครับ หมึกก็พอมีตัว แต่คลื่นลมไม่เป็นใจครับ ต้องรีบเข้า ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ